สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บครับผมเอสครับ
ครับผมเอครับ
ครับเรานะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับชาว TTpremiumcar นะครับวันนี้นะครับตัวเอสเองกับ
ครับผม
A มาแบบรูปแบบใหม่
ใช่
เราไม่ได้อยู่ในห้องนะ
วันนี้เดี๋ยวพาไปดูหน่อย
เรามีอะ
มีรถอะไรน่าสนใจกันบ้าง
เราต้องมีโอกาสพิเศษแน่นอนใช่ไหมน้องเอ
ครับผมใช่เลย
ครับ
ก็เท้าความกันก่อน
อ่าฮะ
จากสัปดาห์ก่อนๆที่เรารีวิวไปไม่ว่าจะเป็น
อ่า
เอ็กซ์สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก
อ่าฮะ
พวกนี้ลูกค้าบอกว่า อุ้ย กระแสตอบรับดีมากพี่เอส
อืมใช่ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนคอมเมนต์มาซึ่ง
อืม
ถ้าอันเนี้ยไม่ได้อวยนะเรารีวิวกันไปวันนี้พรุ่งนี้
ครับ ต้องครับ
บางทีรถออกแล้วนะ
ใช่ใช่ไวมากครับ
บางรุ่นออกไปแล้ว ใช่ครับแล้วก็มีแอดมินเนี่ยแอบกระซิบมาในรถบางรุ่นที่ลูกค้าถามหากันมากๆซึ่งต้องบอกว่ามันมันมันหลายเดือนมากๆที่ลูกค้าถามกันมาแล้วบางคนก็ไม่ทันเป็นรุ่นไหนนะน้องเอ
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ ก็ที่ได้รับความนิยมในช่วงนี้เลยก็จะเป็น
อ่า
บี เอ็ม X1
X1 นะครับใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็มีลูกค้าคอมเมนต์กันมาในคลิปก่อนๆครับว่า
คอมเมนต์มันเยอะใช่ครับ
X1 มีไหมเมื่อทำไมเราไม่รีวิวกันบ้าง
ใช่
จริงๆต้องบอก
ถูกต้อง
บอกตามตรงเลยครับว่ารถเรามีเยอะมากครับ
รถเรามีเยอะครับ
รถมีหลายคันเลยครับ เป็นรถที่ตลาดให้ความต้องการค่อนข้างสูง
ถูกต้อง ใช่ครับจริงๆรถเยอะมากเยอะจนจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกินไปตั้งแต่เดือนที่แล้วเรามียอดขายในรุ่น
นะครับ ครับ
X1 เนี่ยต้องบอกว่าเกือบครึ่งเต็นท์อันนี้แอบกระซิบให้ฟังใช่ครับซึ่ง
ใช่ถล่มทลายเลยครับ รีวิวกันไม่ทันเลยครับ
ซึ่งมันเป็นรถที่เราเราเราเอาเข้ามาแล้วเราขายออกได้เลยนะครับรถให้ความนิยมมากลูกค้าทักเข้ามาโดยตลอดนะครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะน้องเอ
ต้อง ครับ ถูกต้องครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอย่ารอช้า
จริงๆวันนี้มีมีหลายคันมากๆนะแล้วก็
ใช่ใช่มีหลายคันวันนี้เป็นโอกาสดีมากเรามีรถให้ดูหลายคัน
ใช่ ใช่ วันนี้เรามีรีวิวอ่ะ จริงๆมีอีกหนึ่งคัน เพิ่งออกไปเมื่อช่วงเช้าเลย ยังไม่ทันรีวิวกันเลยครับรถออกไปแล้วครับ
นี่แหละความน่าเสียดายใช่ครับจริงๆก็งั้นงั้นงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะเอาให้ดูกันที่เรามีอย่ารอช้าครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่า
ใช่ครับ ครับ
ว่าเรามีรุ่นไหนรายละเอียดแต่รุ่นเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันครับผม
ได้เลยครับ เชิญเลยครับผม
ครับ นี่นะครับมาที่คันแรกเลยนะครับน้องเอโอ้โหนี่พีเอสมองมาตั้งแต่ไกลเนี่ยจริงๆจอดหน้าเต็นท์แล้วนะแล้วก็
ครับผม ครับ ใช่ครับ
เห็นความโดดเด่นความสง่าของเขาเป็นสีอะไรครับน้องเอสีคันนี้
ตัวนี้ก็เป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะในรุ่นตัวท็อป
ครับ
M-sport เท่านั้น คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น X1 Diesel 20d นะครับ
อื ม
M-sport
อ๋อ
นะครับ สีพิเศษเลยก็คือว่าจริงๆตัวจริงเนี่ยสีสวยมากพี่เอส
ครับ
สีสวยมากๆใช่ใช่
จริงๆพีเอสไม่ค่อยเห็นสีนี้เพราะว่าต้องต้องต้องบอกว่าคือเหมือนเหมือนเราดูในโบชัวร์ว่ามันเป็นสีที่มีเฉพาะเหมือนแบบรุ่น M-sport เท่านั้นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ สีสีดูซิ่งครับ
สีดูซิ่ง
ดูสวยดูสปอร์ตนะครับ
คนนี้จริงๆจริงๆก็ชอบนะผมผมส่วนตัวก็ชอบเพราะว่าจริงๆมองแล้วแบบเฮ้ยมันดูความสปอร์ตสปอร์ตจ๋าเลย
ใช่ ใช่ก็จริงๆว่า
มันมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย
ขับไปไหนเนี่ยด้วยสีเนี่ยยังไง
ครับ
ทุกคนบนท้องถนนก็รู้เลยอยู่แล้วว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป
สวยมาก
M Sport
สวยมากจริงๆ
นะครับ
โห นี่ครับได้
M Diesel
M-sport กันชนหน้านะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายเราเคยรีวิวให้ดูแล้ว
ต้อง ใช่ครับ
ก็จะมีกันชนหน้าที่แตกต่างกัน
ใช่สวยครับตัวนี้
มีไฟตัดหมอกไฟอะไรครบหมดทุกอย่าง
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือคันแรกนะ นี่แค่คันแรกนะครับไม่พอแค่นั้นสำหรับเอาแล้วนี่ตัวข้างๆกันพีเอสแอบมองเฮ้ยมันเหมือนกันเลย
ใช่ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับผม
นะครับ นี่ข้างๆกัน
ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว X1 Diesel ตัว
อ่า
ยี่สิบดี M Sport เหมือนกัน
ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวกันไหม
เป็นรุ่นเดียวกัน
เป็นรุ่นเดียวกันอ่าแต่ละสำหรับบางคนที่อยากได้สีพื้นๆเราก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับอาจจะรถไซส์เนี้ย
อ่า
ส่วนมากอาจจะเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงบางคนชอบสีขาวอันดับหนึ่งใช่ครับจะบอกว่า
อ่าสีขาวอันดับหนึ่งเลยครับ ใช่
X1 เนี่ยขาวกระดำนะ
ครับ ใช่ใช่แล้วก็รุ่นนี้คันนี้พิเศษเลยครับมีเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ใหม่
ขายดีนะครับใช่ เปลี่ยนล้อแม็กโอ้โห
ใช่ล้อแม็กขอบยี่สิบนิ้ว
รถ ระดับนี้เปลี่ยนล้อแม็กแล้วนะครับฉะนั้นลูกค้าเอาใจเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
วัยรุ่นผู้หญิงหรือใครก็ตามชอบความสปอร์ตที่เพิ่มมากขึ้นจริงๆตัว
ใช่ ใช่ครับ
M Sport สปอร์ตอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเรามีล้อแม็กให้อีกนะครับโอ้โหเพิ่มความสปอร์ตเอาไปซื้อครบปลดพร้อมใช้ไม่ต้องไปนั่งทำอะไรแล้ว
ใช่ ใช่ ต้องครับ ล้อใหม่ยางใหม่ใช้งานยาวๆเลยครับ
ใช้งานยาวๆโอ้โหซึ่งจริงๆแอบมองว่าล้อล้อนี่ยางนี่ปีใหม่ด้วยนะใช่ครับยังไงนะครับไม่พอแค่นั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่หรือว่า
ไปต่อคันที่สามนี่ผมแอบมอง
ท่านใดอาจจะชอบแนวลุยๆตัวนี้จะเป็นตัว
อ่า ตัวนี้ เฮ้ยตัวนี้พี่สังเกตว่าอ่าสังเกตว่ากันชนหน้าเขาจะไม่เหมือนกันแล้ว
ตัวสิบแปด ดี ครับ ใช่ก็เป็น X-Line นะครับก็
ใช่ครับ อ๋อ
ดูให้ความดุดันลุยๆนะครับใช้งานง่ายครับ
ครับ จริงๆข้อแตกต่างด้านนอกเนี่ยเขาจะมองเอ่อคนละรูปแบบกันต้องบอกก่อนนะว่าตัว BMW เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์มันไม่ได้มีตัวท็อปกับตัวรองท็อป
ครับ ใช่ครับ
มันมันออกแบบมาเพื่อการใช้งานของแต่ละคนนะ
ใช่ให้ตอบโจทย์ตามการใช้งานบางคนแบบเน้นแบบอยากได้อารมณ์สปอร์ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับก็เป็นเหมือนแบบ Luxury กับ M-sport บางคนเขาคิดว่าเป็นรองท็อปกับท็อปจริงๆมันไม่ใช่นะครับออกแบบมาเพื่อการใช้งานของแต่ละคน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับไม่เพียงแค่นั้นนะครับผมแอบเหลือบไปมองเห็นนะครับ
<laughs> ครับผม
เห็นเป็นตัวปีใหม่ด้วยซึ่งปีใหม่เนี่ยกันชนหน้าเขาจะแตกต่างเลยต้องเรียกว่าเป็นปีใหม่มากๆนี่สำหรับเจ้านี่เลยตัวสีขาวคันนี้
ปีใหม่มา ถูกต้องครับ ก็มี ใช่ครับ ดีไซน์ที่สวยงามมากขึ้นนะครับก็
นะครับ ผมเห็นนะตัวกันชนหน้าเปลี่ยนแล้วทุกอย่างเปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ ใช่ใช่
อืม
ตัวนี้ก็น่าสนใจครับตัวนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ไฟหน้าก็เปลี่ยนแล้วนะนี่นะก็แอบมองไฟหน้าเขาจะเปลี่ยนแล้วทุกอย่างนี่เรามีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์มากๆนะครับ
ครับ ใช่ครับ ต้องครับ
นี่คือ
ใช่ใช่
อีกคันหนึ่งที่ต้องเรียกว่าสวยจริงๆสวยทุกคันและไม่พอแค่นั้นสุดครับสุดในรุ่นของรุ่นนี้
ครับ ที่สุดเลยครับ
สุดเลยครับเป็นตัวนี้ครับน้องเอ็นตัวไหนเอ่ยตัวนี้
ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว M-sport ครับ
M-sport นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับ
ถือว่าปีใหม่มากๆใช่ครับและก็
ตัวท็อปสุดกันชนดีไซน์ใหม่ครับ ค่อนข้างที่จะ
ใช่
สวยงามดุดัน
ไม่ต้องเดาว่า warranty เหลือไหมปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ครับเหลือเต็มๆครับ
warranty เหลืออยู่แล้วครับยังไงเหลือติดรถไว้อยู่แล้วนี่ครับและนี่คือทั้งหมดครับตอนนี้เราเหลือทั้งหมดของ
ใช่ ใช่ครับ
X1 ที่ลูกค้าเห็นเนี่ย
ณวันนี้นะ
ณวันนี้
ณวันนี้นะ
นะครับยังไง
ครับ
ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแวะเข้ามาชมที่โชว์รูมของเราได้โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ไหนครับน้องเอ
ครับ ใช่ครับ ครับผมอยู่ที่ดอนเมืองนะครับติดกับทางด่วนศรีสมาน
อ่าครับ ครับผม
นะครับก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page
ได้ครับ ครับผม
IG นะครับหรือว่า
ครับ Instagram
Instagram
ยังไงหรือเอ่อยิงตรงหาเราเลยนะครับ
ครับ
ช่องทางนะครับ
ครับ
at sign นะครับ add ไลน์เลยนะครับ at sign TT Premium Car นะครับตัวติดกันไม่ต้องเว้นวรรคนะครับจะมีแอดมินตอบนะครับ
ใช่ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักมาได้เลย ถ้าได้สนใจนะครับที่ผมรีวิวกันไปนะครับ ทุกคันรถทุกคันต้องบอกว่าบางคันมี
ครับ
warranty เหลืออยู่
ใช่
ราคาเนี่ยอยู่ในช่วงราคาพิเศษจัดโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับ
ใช่ ราคาก็อยู่ประมาณช่วงหนึ่งล้านบาทจนถึงล้านกลางๆนะครับอยู่ที่ว่าชอบรถปีใหม่หรือปีต่ำลงมาเพื่อที่ราคาคุ้มค่ายังไง
ใช่ ใช่ครับจริงๆนะใช่ครับตอบโจทย์การใช้งานของแต่ละรูปแบบ
ใช่ครับเข้ามาคุยกัน
ใช่ครับใช่ครับเข้ามาคุยกัน
จริงๆอยากให้รีบเข้ามาเพราะว่ารถมาไวไปไวพี่เอส
ถูกต้องครับ ใช่แล้วก็พิเศษนะเดือนนี้นะผมย้ำเลยคันไหนไม่มี
ใช่ครับ
warranty ทางเราจัด warranty ให้อันนี้ไม่ต้องกลัวครับผมนะครับยังไงฝาก
ใช่ครับ
นะครับน้อง X1 ไว้ด้วยแล้วก็ฝาก ที ที Premium ไว้ทั้งหมดเลยนะครับรถที่ที่โชว์รูมเรามีรถให้เลือกหลายรูปแบบมากๆนะครับยังไงฝากติดตามช่องทางที่น้องเอกล่าวไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอสนะครับกับน้องเอนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ได้เลย ครับผมเอครับ ครับ
นะครับพอเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ